สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเปิดโลกวิทยาศาสตร์กับสวทชภาคเหนือค่ะ
สวทชภาคเหนือมุ่งส่งเสริมผู้ประกอบการด้านหัตถอุตสาหกรรมครับในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ด้วยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีออกแบบและดีไซน์ที่มีความเป็นเอกลักษณ์ล้านนาเพื่อเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์ในโครงการล้านนาคอลเลกชันครับ
ซึ่งในโครงการนี้นะคะได้นำเรื่องราวจากนามธรรมสู่รูปธรรมศิลปกรรมพื้นบ้านนะคะ มาเป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบสู่ผลิตภัณฑ์ Dining Room สไตล์ล้านนาร่วมสมัยกองแขกค่ะ
ถ้าเราเอา กลิ่นอายนะของพื้นเมืองของเราเนี่ยเช่นสีสันก็ดี texture ก็ดี หรือวิธีการที่เราได้เห็นมาจากตัวสถาปัตยกรรม หรือตัวเฟอร์นิเจอร์ นะจาก บ้านกองแขกมาเนี่ยนะอย่างเช่นหมอนหน้าหมอนเนี่ยลายหน้าหมอนเนี่ยนะซึ่งปกติมันเป็นมันเป็นอะไรเป็น ใช้นอนอะใช้หนุนนอนหรือว่าใช้เป็นเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งอย่างอื่นนะแต่ว่าเรามาเรามาเอามาเอามาเรามาใช้ในใส่บนเซรามิกได้ไหมหรือว่า ลักษณะการการสานไอ้ลวดลายกับไอ้ลวดลายแบบหน้าหมอนเนี่ยมันมันเข้ากันได้ไหมหรือว่าสีสันอย่างที่ได้มาจากกระจกจืนนะกระจกจืนที่เป็นเป็นแก้วจืนเนี่ยจากวัดกองแขกเนี่ย มันกลายมาเป็นสีสันของไอ้ตัว placemat ได้ไหมหรือว่าตัวเฟอร์นิเจอร์เองนะ
ล้านนาของเรานี่มีอะไรดีๆอีกเยอะแยะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ถ้าเรารู้จักนำมาใช้ก็จะเป็นประโยชน์มากมายมหาศาลทีเดียวนะคะพบกันใหม่กับรายการเปิดโลกวิทยาศาสตร์กับสวทชภาคเหนือค่ะ
ใช่เลยครับ ทางสททเชียงใหม่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ